มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าทำไม Predator ถึงจะต้องล่า ตั้งแต่พวกเราดู Predator มาทุกภาค มันมักจะมีคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวว่าทำไม สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ล้ำหน้าขนาดนี้มันถึงจะต้องมีการฆ่าแบบกีฬาด้วย ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นแกนหลักของอารยธรรมของพวกมันเอง พวกเราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าทำไม Predator ถึงจะต้องมีการบูชาการล่าด้วย ทั้งๆที่มันเป็นอารยธรรมที่สามารถเดินทางข้ามอวกาศได้ สร้างรูหนอนได้ อีกทั้งยังสามารถเดินทางเร็วกว่าแสงได้ด้วย เราจะกลับพบว่าเหตุผลจริงๆแล้วมันซับซ้อนแล้วก็น่าขนลุกกว่านั้นครับ แต่ในตอนจบของหนังภาคล่าสุดอย่าง Killer of Killers ได้มีการยืนยันทฤษฎีที่เชื่อมโยงทุกอย่างเกี่ยวกับเหตุผลหลักที่ได้มีการอธิบายไว้ว่าพวกมันฆ่าเพื่อเป็นกีฬาครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันบ่อยๆนะครับ พวกเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไม Predator ถึงจะต้องล่า พวกเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสำหรับพวกมันแล้ว การล่าของพวกมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ มันเหมือนจะเป็นรากฐานของวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาของพวกมัน การสะกดรอยตามแล้วก็การเอาชนะเหยื่อที่มันสมศักดิ์ศรีแล้วก็ได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพทางจิตวิญญาณ แล้วก็ถูกมองว่ามันเป็นเส้นทางสู่เกียรติยศครับ แม้กระทั่งการรอดชีวิตหลังความตายด้วย แต่มันมีเหตุผลที่ค่อนข้างแปลกครับที่การล่าถ้วยรางวัลมันไปฝังรากอารยธรรมของ Yautja เพราะว่าจุดเริ่มต้นที่แท้จริงแล้วมันมีต้นกำเนิดมาจากเผ่าพันธุ์ Yautja ครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่า Yautja ดูเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานที่จู่ๆมันก็ได้รับการอัปเกรดเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก และมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามหนังสือการ์ตูนของ Alpha Predator และก็รวมถึงแหล่งข้อมูลอื่นๆ Yautja มาจากดาวบ้านเกิดของพวกมันครับ หรือก็คือยาวจาพราม Yautja พรามพวกมันเดิมทีเป็นเผ่าพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานที่ได้เกิดขึ้นก่อนยุคอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดอยู่พอสมควร พวกมันยังคงอยู่ในเผ่าล่าสัตว์ที่คล้ายกับนักล่าสัตว์ ก็ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีการล่าอยู่เสมอมาในช่วงเวลานั้น ในช่วงเวลานั้นครับเรื่องของเกียรติยศแล้วก็การล่าถ้วยรางวัลมันได้ถูกจารึกไว้เป็นองค์ประกอบสำคัญของวัฒนธรรมของพวกมันแล้ว เพื่อที่จะมั่นใจถึงความอยู่รอดแล้วก็การป้องกันจากเผ่าพันธุ์อื่นๆ แต่แล้วสิ่งต่างๆก็ได้เปลี่ยนไปครับ ถือได้ว่าเป็นการพลิกผันไปสู่ด้านมืดจริงๆ เมื่อได้มีเผ่าพันธุ์ที่ก้าวหน้าอย่างมากอีกเผ่าหนึ่งเกิดขึ้น ที่ถูกเรียกว่าอเมงกิ พวกมันได้จับเผ่าพันธุ์ Predator ทั้งหมดเป็นทาสและก็ได้บังคับพวกมันให้ใช้แรงงานทาสดังนั้น Yautja ก็เลยกลายมาเป็นทาสยาวนานหลายพันปี หลังจากนั้น Alpha Predator อย่างคาอินก็ได้ปลุกระดมครั้งใหญ่เกิดขึ้นทำให้ Yautja ในช่วงเวลานั้นสามารถฆ่าอเมงกิได้ แล้วก็สามารถยึดอาวุธแล้วก็ฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บนยานได้ หลังจากนั้นมา Predator ในที่สุดก็เชี่ยวชาญเทคโนโลยีครับ แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็น plasma caster ไม่ว่าจะเป็น biomass และก็รวมถึงอุปกรณ์พรางตัวของพวกมันด้วย ดังนั้นแล้วเทคโนโลยีขั้นสูงของพวกมันก็ได้มาจากแบบของอเมงกิที่ได้ยึดมา วัฒนธรรมการฆ่าแบบยุคหินของ Predator ได้รับการส่งเสริมอย่างมากหลังจากการปฏิวัติครับ หลังจากที่พวกมันสามารถปฏิวัติแล้วก็ทำลายอเมงกิได้ ที่ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเหนือกว่ายาวจามากๆในช่วงเวลานั้น การกระทำของการฆ่าศัตรูที่น่าเกรงขาม มันก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่มันยังคงสืบเนื่องกันต่อมาเรื่อยๆ เกี่ยวกับการปลดปล่อยของ Predator ทุกครั้งที่ Predator เอาชนะสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังได้ มันได้สะท้อนถึงวันปลดปล่อยของพวกมันนั่นเองครับ เพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่ช่วงเวลาที่เผ่าพันธุ์ของพวกมันสามารถหลุดพ้นจากการเป็นทาสได้ ที่พวกมันได้ทนทุกข์ทรมานมาหลายพันปี แต่เมื่อ Predator ได้รับเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ ทุกๆอย่างมันก็ได้เริ่มเปลี่ยนไปครับคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไม Yautja ถึงไม่มีวิวัฒนาการในการหยุดล่าในเมื่อเทคโนโลยีขั้นสูงที่พวกมันได้รับมันมานั้นไม่ได้กำจัดความจำเป็นในการล่าเพื่ออาหาร และก็รวมถึงการปกป้องตัวเองจากเผ่าพันธุ์คู่แข่งโดยสิ้นเชิงด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนของพวกมันมันก็เลยไม่มีเหตุผลอีกต่อไปที่จะต่อสู้เพื่อทรัพยากรอารมณ์เหมือนกับว่าเวลตันไปแล้วอย่างไรก็ตามครับ Yautja ยังคงล่าแล้วก็บูชาความรุนแรงเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตของพวกมันมีความหมายอารยธรรม Yautja ที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขั้นสูงสุดและก็เรียกได้ว่าเผ่าพันธุ์อื่นไม่สามารถตามทันได้เลยแต่ในขณะเดียวกันครับมันมีความป่าเถื่อนยังไงก็ไม่รู้ครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับเมื่ออารยธรรมของพวกมันไปถึงจุดที่ทรัพยากรไม่มีจำกัดดังนั้นแล้วมันก็เลยแบบว่าจะทำอะไรก็ได้จะฆ่าเท่าไหร่ก็ได้มันก็เลยดูผิดลู่ผิดทางมากทำให้พวกมันแต่ละตัวแสวงหาความหมายที่โคตรจะไร้สาระสุดๆไปเลยเพราะอย่างที่ผมว่ามันจะทำอะไรก็ได้มันเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกปัจจุบันของพวกเรานั่นแหละครับที่มีการสร้าง เอ ไอ แล้วก็รวมถึงระบบอัตโนมัติหาก เอ ไอ ไปถึงระดับที่ฉลาดสุดๆมันก็สามารถเร่งความก้าวหน้าแล้วก็สามารถสร้างเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นได้ที่ทำให้มนุษยชาติมีพลังไม่จำกัดซึ่งนำไปสู่ทรัพยากรที่ไม่จำกัดอีกต่อไปความอุดมสมบูรณ์แบบนี้มันสามารถจำกัดความจำเป็นในการทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับเพราะว่าทรัพยากรไม่มีจำกัดความหมายของการมีทรัพยากรก็ลดลงครับดังนั้นแล้วสังคมอาจจะเผชิญหน้ากับวิกฤตความหมายที่สมบูรณ์แบบก็ได้ของอารยธรรมที่มีทรัพยากรและก็พลังงานไม่จำกัดถึงแม้ว่าจะมีทรัพยากรมากพอแล้วมนุษย์ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะรุนแรงใช่ไหมครับแล้วก็เลือกที่จะแสวงหาความหมายที่ว่างเปล่าอารยธรรมของ Predator อาจจะไปถึงระดับความอุดมสมบูรณ์แบบทางเทคโนโลยีนั่นแหละครับอย่างไรก็ตามในมุมมองของความรุนแรงแล้วก็ความป่าเถื่อนของพวกมันก็ไม่ได้หายไปไหนดังนั้นแล้วเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเงียบเหงาพวกมันก็ได้เลือกยึดวัฒนธรรมของพวกมันไว้กับการล่าเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองทางจิตวิญญาณที่มีต่อความตายในรูปแบบของสัตว์ร้ายและก็ภาพลักษณ์สิ่งมีชีวิตที่อันตรายดังนั้นแล้วในสังคมที่มีทรัพยากรเกือบไม่จำกัดสิ่งเดียวที่มันมีความหมายก็คือความตายนั่นเองครับ ตำนาน Yautja ถือว่าเป็นเพียงผู้ที่พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นนักรบที่คู่ควรที่ได้รับตำแหน่งเคียงข้างบรรพบุรุษชีวิตหลังความตายสังคมของ Predator ทั้งหมดยึดมั่นในหลักเกียรติยศครับหลักเกียรติยศที่ทำหน้าที่เป็นศาสนาโบราณที่มาให้ความหมายแก่ Predator ครับในโลกที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แบบทางเทคโนโลยีที่ทำให้ทรัพยากรไม่มีจำกัดสำหรับ Yautja แล้วการล่าคือการมีจุดมุ่งหมายครับนั่นคือวิธีที่ Predator ให้เหตุผลกับการดำรงชีวิตของตัวเองและก็รวมถึงการรักษาชื่อเสียงของตัวเองถ้าจะให้เปรียบเทียบเลยก็คือเหมือนกับศาสนาของมนุษย์ที่มีการแสวงบุญไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับเทพเจ้า Yautja โบราณที่รู้จักกันดีในชื่อของ Black Warrior ได้เตือนใจไว้ว่าความตายไม่ได้น่ากลัวแต่ถูกยอมรับว่าเป็นสิทธิสูงสุดของนักล่าข้อความหลักในศาสนาการล่าคือเกียรติยศครับซึ่งได้ถูกจารึกไว้ว่าการล่าเป็นจุดประสงค์ของชีวิตสำหรับ Yautja มันคือกฎแล้วก็หลักเกณฑ์ที่ถูกกำหนดไว้แล้วให้กับนักล่าทุกคนจะต้องแสวงหาเหยื่อที่คู่ควรแล้วก็ห้ามโจมตีผู้ที่ไร้การป้องกันและก็ได้ถูกกำหนดให้มีถ้วยรางวัลเป็นหลักฐานของความกล้าหาญหลักเกียรติยศทำหน้าที่เหมือนกับตำนานชาติพันธุ์ทางศาสนาดังนั้นแล้ว Yautja วัยหนุ่มก็เลยเติบโตขึ้นมาจากการได้ยินเรื่องราวของบรรพบุรุษโบราณที่พวกมันสามารถเอาชนะสัตว์ร้ายตัวใหญ่ยักษ์บนดาวบ้านเกิดของพวกมันได้ Yautja ได้กลายมาเป็นนักล่าผ่านพิธีกรรมที่สำคัญที่เรียกว่า Blooding ที่ได้ปรากฏในภาพยนตร์เอเลี่ยนปะทะ Predator มาแล้ว หลังจากที่มันเอาชนะ Xenomorph ได้ Predator วัยหนุ่มก็ได้รับการยอมรับจากสังคมและก็ได้รับสิทธิ์ในการผสมพันธุ์การเข้าถึงอาวุธและก็รวมถึงยานพาหนะ Yautja วัยหนุ่มจำนวนมากครับเสียชีวิตในกระบวนการนี้ สิ่งนี้มันได้เน้นย้ำถึงองค์ประกอบที่โหดร้ายที่สุดของอารยธรรมของพวกมันครับผู้ที่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะล่าก็ไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่สำหรับ Predator แล้วนี่คือบรรทัดฐานที่ยอมรับได้จะมีเพียงแค่ผู้ที่แข็งแกร่งครับและมีทักษะที่แท้จริงเท่านั้นที่คู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ซึ่งทำให้เผ่าพันธุ์ Predator แข็งแกร่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปถึงแม้กระทั่งในระดับพันธุกรรมกันเลยทีเดียวในนวนิยาย Forever Midnight กลุ่ม Predator ยุคแรกๆเชี่ยวชาญในการเดินทางในอวกาศครับเพื่อที่จะไล่ล่าสัตว์ร้ายที่อันตรายเปลี่ยนจากการล่าให้กลายมาเป็นพิธีกรรมการแสวงบุญนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่มันเป็นเทคโนโลยีของ Yautja ดังนั้นแล้ว Predator ก็เลยเดินทางไปยังอวกาศเพื่อล่าสัตว์อย่างไรก็ตามครับพวกเขาสามารถพัฒนาเทคโนโลยีก่อนเพื่อที่จะตอบสนองความปรารถนาเบื้องต้นในการล่าได้ Yautja ไม่ได้ล่าเพื่ออาหารหรือด้วยความจำเป็นนะครับพวกมันล่าเพื่อเกียรติยศความตื่นเต้นและที่สำคัญที่สุดก็คือการเอาชีวิตรอดทางจิตวิญญาณเนื่องจากการฆ่าด้วยถ้วยรางวัลแต่ละครั้งมันได้ฉายภาพซ้ำครับในวันที่เผ่าพันธุ์ของพวกมันสามารถหลุดพ้นจากการเป็นทาสได้ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงการเปิดเผยครั้งใหญ่ในภาพยนตร์ของ Predator เรื่องล่าสุด พวกเราจะต้องเข้าใจเหตุผลบางอย่างก่อนนะครับว่าทำไมลำดับชั้นของการล่ายังคงเป็นรากฐานสำคัญของสังคม Predator อยู่ เหตุผลแรกก็คือ ผู้นำจะต้องได้รับตำแหน่งผ่านความดีความชอบมากกว่าการทุจริต หรือการบงการอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะโกงการล่าได้ เนื่องจากมันมีการบันทึกแล้วก็รวมถึงการตรวจสอบการฆ่าผ่านหน้ากากครับ ดังนั้นแล้วหัวหน้าเผ่าและก็ผู้ที่มีอาวุโส มักจะเป็นผู้ที่มีจำนวนการฆ่ามากที่สุด แล้วก็มีประสบการณ์มากที่สุด สังคมประเภทนี้กีดกันการทุจริตและก็ส่งเสริมระบบคุณธรรมแทน และพวกเขาจะคิดสองครั้งก่อนที่จะส่งนักรบไปรบเพื่อตาย ดังนั้นแล้วผู้นำจะไม่เข้าสู่สงครามอย่างง่ายดายครับก่อนที่จะส่งนักรบทั่วไปไปรบเพื่อตาย การที่มันมีลำดับชั้นทางการเมืองตามคุณธรรมการล่าสัตว์มันเป็นข้อโต้แย้งหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับสังคมของพวกเราในปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะครับที่ว่าผู้นำจะต้องนั่งเก้าอี้ แล้วก็ชี้เป็นชี้ตาย แล้วก็ไม่เสี่ยงชีวิตตัวเองเลยเหตุผลอีกเรื่องหนึ่งก็คือสำหรับการล่าคือความพร้อมในการรบครับการล่าสัตว์เป็นประจำกับสิ่งมีชีวิตอันตรายทำให้ Predator ทุกคนฟิตและพร้อมรบกับสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นกับเผ่าพันธุ์อื่นๆทฤษฎีที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมการล่าทำหน้าที่เหมือนกับวาล์วนิรภัยเพื่อที่จะป้องกันสงครามกลางเมืองด้วยการที่พวกมันล่าเป็นประจำและการเสียชีวิตของเผ่าพันธุ์ตัวเองมาได้คัดกรองคนที่แข็งแกร่งที่สุดครับการเสียชีวิตของเพื่อนและก็เพื่อนร่วมทีมได้เตือนพวกเขาถึงความน่าสะพรึงกลัวของสงครามครับซึ่งในทางตรงข้ามมันป้องกันการสังหารหมู่ที่ใหญ่กว่านั้นหนังสือการ์ตูนบางเล่มได้บอกเป็นนัยยะสำคัญว่าผู้อาวุโสได้เรียนรู้ว่าเมื่อนักรบขาดเหยื่อนอกโลกพวกมันจะหันดาบเข้าหากันเองครับโดยการสนับสนุนในการล่านอกโลกแล้วก็รวมถึงการแข่งขันด้วยถ้วยรางวัลหัวหน้าเผ่าจะแสดงออกด้วยความก้าวร้าวครับในลักษณะที่กรุงโรมโบราณจัดการแข่งขัน Gladiator เพื่อที่จะระงับความกระสับกระส่ายของพลเมืองอะไรแบบนั้นเลยดังนั้นแล้วการล่าจึงเป็นช่องทางในการร่วมกันครับที่จะเปลี่ยนการแข่งขันให้มาเป็นเกมแทนที่จะเป็นสงครามกลางเมือง อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากเรื่องราวแล้วก็ทฤษฎีที่ถูกขยายออกไป หนัง Predator เรื่องล่าสุดได้ให้คำอธิบายที่ชัดเจนที่สุดว่าทำไม Yautja ถึงจะต้องล่าด้วย ตอนจบของ Predator Killer of Killer ได้เปิดเผยเบาะแสหนึ่งของนักล่าที่ประสบความสำเร็จครับ Predator ได้รับการเก็บรักษาพันธุกรรม เพื่อที่จะเป็น ดี เอ็น เอ ที่ดีที่สุดของพวกเขา ในขณะเดียวกันที่ภาพยนตร์ Predator ได้บอกเป็นนัยยะว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น เกี่ยวกับเบื้องหลังแรงผลักดันในการฆ่าของ Yautja ครับที่มันมากกว่าแค่การเคารพทางศาสนาธรรมดาธรรมดา เนื่องจากตอนจบของ Killer of Killers ได้ยืนยันว่า Yautja ได้รวบรวม ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลครับ พวกมันทำเช่นนั้นเพื่ออัปเกรดทางพันธุกรรมให้กลายมาเป็น Predator ที่แข็งแกร่งที่สุด และก็อันตรายที่สุด ในห้องแช่แข็งของพวกเขา เราจะได้เห็นเออร์ซ่าที่พิสูจน์แล้วว่าแข็งแกร่งกว่า Yautja อีกทั้งเราจะได้เห็นนารูจาก Prey อีกด้วยนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าใน Prey ภาค สอง เธอจะได้ตกไปอยู่ในน้ำมือของ Yautja ดังนั้นแล้ววัฒนธรรมการล่าของ Predator ยังมีอีกขั้นหนึ่ง นอกเหนือจากการบูชาการล่าที่เป็นเส้นทางสู่ความอยู่รอด และเป็นเครื่องเตือนใจถึงการปลดปล่อยของพวกมัน Predator ยังคงแสวงหาสิ่งมีชีวิตที่สามารถท้าทายพวกมันได้ เพื่อที่จะรวม ดี เอ็น เอ ของเผ่าพันธุ์ที่น่าเกรงขามเหล่านั้นเอาไว้ครับที่มันเข้ากับรหัสพันธุกรรมของตัวเอง ที่จะทำให้พวกมันดูอันตรายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการล่าแล้วก็รวมถึงการอัปเกรดตัวเองทางพันธุกรรม เพื่อที่จะมั่นใจว่าเผ่าพันธุ์ Yautja จะไม่ถูกกดขี่อีกต่อไป แล้วทำไมแนวคิดของสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ล่าสัตว์มันถึงจูงใจเรามาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันสะท้อนภาพของตัวเองกลับมาครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในตัวของ Yautja ที่เป็นอารยธรรมที่พัฒนาไปถึงระดับสูงมากแล้ว ที่มันผสมผสานเข้ากับสัญชาตญาณกระหายเลือดแบบดั้งเดิม และสิ่งนี้เองครับที่ทำให้พวกมันกลายเป็นภาพสะท้อนอันน่าขนลุกของพฤติกรรมของมนุษย์ ถึงแม้ว่าพวกเราจะอ้างว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดแล้วก็มีอารยธรรม แต่ในความเป็นจริงแล้วสังคมของพวกเรายังถูกขับเคลื่อนด้วยสงครามครับ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงและการแข่งขันแบบพิธีกรรม เราภูมิใจในความรุ่งเรืองของพวกเราเอง แต่ก็ยังคงสร้างวิธีการฆ่ากันแบบป่าเถื่อน ถ้าพวกเรามามองย้อนจากตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ อย่างเช่นเรื่องของชาวโรมันโบราณได้สร้างท่อส่งน้ำใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด และก็รวมถึงสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกันครับก็ได้สร้างความเพลิดเพลินกับกีฬากลาดิเอเตอร์ที่มันโหดเหี้ยมเพื่อความบันเทิง แต่กับในยุคปัจจุบันเรามีวิทยาการระดับที่สามารถแยกอะตอมได้แล้ว รักษาโรคที่มันซับซ้อนได้แล้ว เชื่อมต่อโลกทั้งใบผ่านอินเทอร์เน็ต แต่ก็ยังคงใช้เทคโนโลยีระดับเดียวกันในสงคราม เพื่อพัฒนาแก๊สพิษ ไม่ว่าจะเป็นรถถังแล้วก็รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ พวกเราได้นำวิทยาศาสตร์ระดับสูงไปใช้กับกิจกรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติ นั่นคือความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์ครับ แม้แต่ในโลกสมัยใหม่เองก็ตามแต่ ยังมีคนร่ำรวยจำนวนมากที่ยอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อออกล่าสัตว์ใหญ่ อย่างเช่นสิงโตหรือช้าง ไม่ใช่เพื่อความอยู่รอดหรืออาหารนะครับ แต่เพื่อความตื่นเต้นแล้วก็ศักดิ์ศรีของการได้ครอบครองถ้วยรางวัลหายาก สิ่งเหล่านี้มันถูกประณามว่าเป็นพฤติกรรมที่ป่าเถื่อน แต่ก็ยังคงดำรงอยู่ในปัจจุบัน สิ่งนี้มาได้ชี้ให้เห็นถึงแรงผลักดันบางอย่างในจิตใจของมนุษย์ที่ลึกมาก และนี่แหละครับคือสิ่งที่คล้ายคลึงกับวัฒนธรรมของ Yautja อย่างน่าประหลาดใจมาก นักล่า Yautja ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อไล่ล่าเหยื่อที่อันตรายที่สุด เพื่อที่จะดึงดูดคู่ครองของตัวเอง มันคือการแสดงความกล้าหาญแบบหนึ่งครับที่มันคล้ายคลึงกับมนุษย์ที่ไล่ล่าความท้าทายเพื่อที่จะยืนยันตัวตนของตัวเองในสายตาคนอื่น การมีอยู่ของพฤติกรรมนี้ในสังคมมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครับเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าสัญชาตญาณแบบ Predator มันยังคงฝังอยู่ในตัวของพวกเราอยู่ด้วย แต่แค่หน้าตาพวกเราอาจจะยังไม่ได้เหมือนกับมันมาก ในแง่นี้เองครับการล่าของ Predator ก็สามารถมองได้ว่ามันเป็นอุปมาอุปไมยของรูปแบบความรุนแรงเชิงพฤติกรรมที่มันยังคงอยู่ในวัฒนธรรมมนุษย์อย่างต่อเนื่อง พวกเราชดเชยสัญชาตญาณความรุนแรงด้วยกีฬาที่เราแข่งขันกันครับ เช่นมวย ศิลปะการต่อสู้ หรือแม้แต่กีฬาแบบทีมที่ใช้คำศัพท์จากทางทหารว่าแผนโจมตีหรือแนวรับ มนุษย์ยังคงชื่นชมภาพยนตร์แอคชั่นอยู่ และรวมถึงวิดีโอเกมรุนแรงที่เลือดสาดซึ่งผมเองก็ชอบนะ มันกลายมาเป็นวิธีการปลดปล่อยสัญชาตญาณแบบดิบแบบเดียวกับที่ Yautja ทำเลยครับ ในอีกมุมที่ dark ไปกว่านั้นบางกลุ่มอย่างแก๊งอาชญากรรมหรือองค์กรใต้ดิน ก็จะมีวิธีการเข้าร่วมที่จะต้องใช้ความรุนแรงเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และก็รวมถึงการสร้างสถานะของตัวเองให้เป็นที่ยอมรับ ซึ่งมันคล้ายคลึงกับพิธีกรรม Blooding ของ Yautja มาก เพียงแต่ว่ามันไม่มีเทคโนโลยีที่มาจากต่างดาวเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วความขัดแย้งในตัวของมนุษย์ ระหว่างความมีอารยธรรมกับสัญชาตญาณดิบ มันก็เลยสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนในตำนานของ Predator ครับ พวกเรามีทั้งแง่มุมที่เปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ อีกด้านหนึ่งก็ยังมีการกระหายเลือดอยู่ ท่านผู้ชมว่ามันไม่แปลกเลยครับ Yautja ก็เหมือนกับกระจกนั่นแหละครับที่สะท้อนความเป็นนักรบและก็ความรุนแรงของมนุษย์กลับมาหาเรา ในระดับที่มันเหนือกว่ามนุษย์ อย่างที่ดัตเคยพูดไว้ตอนเผชิญหน้ากับมันเลยครับว่าแกนี่มันอัปลักษณ์ชะมัดบางคนอาจจะพูดว่าความอัปลักษณ์ของ Predator ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา หรือแค่ขากรรไกรแหวกแนวของมันเท่านั้น แต่มันอยู่ในสิ่งที่เป็นตัวแทนอยู่ต่างหากครับความอัปลักษณ์ของความรุนแรงที่ฝังอยู่ในธรรมชาติของพวกเราเอง ที่ไม่ว่าอารยธรรมที่พัฒนาแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะลบมันออกไปได้เลย ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังจนจบนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างท่านผู้ชมคิดว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ Yautja ออกล่านั้นคืออะไรลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันบ่อยๆนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ